รู้ไหมว่าทำไมพ่อถึงไม่ให้งานฉันทำ เพราะไม่รู้จักโตเหรอ <laughs> ฉันสร้างความวุ่นวายตลอด คนที่คอยตามล้างตามเช็ดก็คือพ่อ พ่อแก่ๆคงเหนื่อยน่าดู และคงอยากใช้ชีวิตสงบสงบ
แล้วประธานคังยุนกยอม กับ LY Group มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
เรื่องที่ฉันทำเพื่อให้ได้แต่งกับเขาน่าจะใหญ่ที่สุดแล้ว
อะไรคะ
โชคชะตาของคนสองคนเปลี่ยนไปตลอดกาล เพื่อจะแต่งกับเขา ตอนที่เขายังโสดตระกูลหลายตระกูลต้องการตัวเขา เขาทั้งหล่อทั้งสูงและดูดี เขาขึ้นชื่อว่าเป็นหนุ่มสังคมชั้นสูงที่ไม่เคยมีข่าวเช้าเลยด้วย ผู้หญิงหลายคนต้องการเขา แต่ฉันแก่กว่า และเคยหย่ามาแล้วด้วย
แล้วทำยังไง
มีข่าวลือ ว่าเขากำลังสานสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ฉันเลย ไปจัดการเรื่องนั้น แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งมาขวางทางบอกว่าจะมาทวงบริษัทของสามีเธอคืน เธอเป็นภรรยาประธานเซดิกเซมิคอนดักเตอร์ส บริษัทที่ฉันให้เขาเป็นของขวัญ หญิงสาวคนหนึ่งกับหญิงแก่อีกคนหนึ่ง ชะตาของพวกเธอต้องพลิกผันไป ก็เพราะฉัน
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ